อย่างนี้นะครับลักษณะนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมต้นราชนาวี วันนี้ผมจะมาสอนพื้นฐานการเล่นเทคบอลนะครับ ด้วยการเดาะนะครับ อี พี ที่สองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน การเดาะแปนะครับ หรือข้างเท้าด้านในนะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เดาะแปนะครับ แปหรือข้างเท้าด้านในนะฮะ ในการเริ่มต้นเดาะนะครับ เราจะทำอย่างนี้ครับ เราจะจับเดาะหนึ่งครั้งก่อนนะครับ ลักษณะนี้ครับ ท่านะครับ ท่า ขาหนึ่งสมมติว่าขาหนึ่งเดาะขาหนึ่งต้องย่อนะครับ เพื่อ balance ของร่างกายนะครับ เราจะไม่ยืนเดาะอย่างนี้นะครับ จะไม่ยืนเดาะท่าเปล่าอย่างนี้นะครับ เราจะย่อลงมาครับ ลักษณะการเดาะนี้ครับ พื้นฐานก็คือเริ่มเริ่มกันครับ เริ่มหนึ่งเราจับนะครับ หนึ่งแล้วก็จับนี้ครับ ถ้าได้แล้วก็ หนึ่งสองพยายามสลับซ้ายขวานะครับ เพราะว่าเทคบอลเราต้องเล่นเป็นสองข้างนะครับ ไม่เราจะไม่เล่นซ้ำอย่างนี้นะครับ เหมือนตะกร้อนะฮะอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้ครับ อย่างนี้คือผิดกติกานะฮะ เราต้องหนึ่งสองนี้นะครับ จุดสัมผัสของลูกบอลนะครับ ของลูกบอลแล้วกับแปนะครับ จุดสัมผัสจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วจะเป็นลักษณะนี้นะฮะอย่างนี้ครับ แล้วก็ท่านะครับท่าเราจะแปลอย่างนี้นะครับ แปลอย่างนี้ครับ ขานี่จะขนานกับพื้นนะครับ แล้วก็ให้บอลโดนลักษณะตรงนี้นะครับ แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งเราจะย่อรับรับน้ำหนักนะครับ ผม เราจะไม่ยืนอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบอลจะกระดอนหนีไปไกลนะเราจะย่อลงมาเพื่อรับรับบอลนะครับ เราจะรับบอลด้านล่างนะฮะ เราจะไม่รอบอล เราจะไม่ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เราจะรอข้างล่างครับ เราจะรอข้างล่าง สุดท้ายนี้ให้น้องๆไปลองฝึกกันดูนะครับผม มีคำถามมีข้อสงสัยตรงไหน คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพจต้นราชนาวี YouTube Phakpong PPD แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ